Soy underground, pero no golpeo tan duro. Otros dicen que en mis manos está el futuro. Unos por hablar se golpearon contra un muro, pero por aquí me quedo, te lo aseguro. Lo mío es puro y lleno de vida, algo natural como un borracho y su cantina. Estoy escribiendo la mayor
วันนี้เราพอดีจะมาเปิดร้านแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าแบบว่า ยามะจังเนี่ยมันร้านยามะจังมันมีความยากยังไงที่แบบได้มายามะจังกี่ปีละนั่นเนี่ย
もう34年になるの？ 35 年。
1 号店からの
1号店、多分1号店からですね。ขอบคุณครับ
30กว่าปี
はい。
35เลยเหรอวะก็เป็นหนึ่งในตำนานของร้านญี่ปุ่นอะตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้เดียวอะถ้าโควิดระบาดทีทำไงดีวะเทนโจเดี๋ยวเราก็ดูอาการอะว่าถ้าเกิดว่าเขาจะล็อกดาวน์อะเราต้องดูนะว่าเราจะทำยังไงกับพนักงานก่อนตอนนี้ คือประเด็นคือตอนนี้เราไม่ได้ห่วงเลยห่วงเรื่องพนักงานคือ สมมติเขาล็อกดาวน์14 วัน2 อาทิตย์ใช่ไหมปิดร้านอาจจะดีกว่า แล้วก็ให้เด็กไปพักแต่ว่าอาจจะต้องบอกว่าเฮ้ยเด็กห้ามออกไปไหนอะไรเงี้ย แล้วก็จ่ายเงินเดือนเด็กปกติไปก็ทนหน่อย2 อาทิตย์คิดว่า2 อาทิตย์ก็คงดีอันนี้พูดในเคสแย่นะแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่า ถ้าไม่ล็อกดาวน์ก็ดี เราก็ต้องเตรียมไว้ก่อนนะได้ยินป่ะฮัลโหลฮัลโหลได้ยินป่ะฮัลโหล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  ได้ยินไหม ไม่ต้องนับหรอกเดี๋ยวนับเอง3 2 1 action เอานะนี่เอาแล้วใช่ไหมโอเค เราอยู่ที่โครงการ The Face อ่านว่าอะไรวะนั่นแหละพอดีโครงการนี้เป็นโครงการของรุ่นน้องด้วยที่โรงเรียนนะแล้วก็ เรามองเห็นว่า location ตรงนี้มันดีฉะนั้น EP นี้เราก็เลยโอเคงั้นจะมาถ่ายก็ตั้งเป้าว่าจะมาถ่ายวันนี้แหละที่จะเปิดร้าน คือตั้งเป้าว่าจะถ่ายเปิดร้านกับเปิดโรงแรมทุกๆธุรกิจที่เราทำอยู่นะแต่ปรากฏว่า EP นี้มันอาจจะน่าสนใจนิดนึงมันอยู่ในช่วงที่แบบเมื่อวันเสาร์ที่แล้วอ่ะมันมีข่าวออกมาว่ามีคนติดโควิดประมาณ 400-500 คนมั้งใช่ไหม แล้วก็เริ่มมีกระแสว่าแบบจะทำยังไงต้องล็อกดาวน์หรือเปล่าต้องทำนู่นทำนี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็บอกตรงๆนะก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาจะล็อกดาวน์หรือเปล่าเผลอๆ EP นี้ออกอาจจะล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์เราก็ไม่รู้ใช่ไหมมีทำบุญไปแล้วเมื่อเช้านะร้านเปิด5 โมงร้านชื่อเซไกโนยามะจัง จริงๆแบรนด์นี้เป็นร้านอาหารที่ หินที่สุดต้องบอกงี้ว่ายากที่สุดกว่าจะได้มาเพราะว่าเจ้าของแบรนด์เป็นคนญี่ปุ่นนะที่มาจากนาโกย่าเนี่ยเขามีความแบบจะบอกหัวโบราณไหมหัวโบราณก็ไม่เชิง แกจะเป็นพวกอนุรักษ์นิยมฉะนั้นแกก็จะไม่ค่อย ไว้ใจ คนไทยหรือบริษัทไทยเท่าไหร่ตอนแรกช่วงแรกนะทีนี้ตามมาดูตามมาดู คือจริงๆตอนนี้ มาเขียนว่าสาขาอารีใช่ไหม แต่ว่า ร้านเนี้ย มันไม่ได้อยู่ในซอยอารีนะมันอยู่ในซอยราชครูก็คือซอยพหล5เซคาโนยามาจังนี้คือจะมี มัสคอตเป็นคุณลุงคนนี้เห็นไหมลุงเนี้ยชื่อ คุณลุงยามาโมโตะ ที่เราไปติดต่อนะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างนั่งคุยข้างในดีกว่าเอา กล้องเข้าแล้วกรุณาสำรวม อันนี้ไม่ต้องตัดออกนะกำลังดูลูกน้องอยู่ ตอนนี้คือลูกน้องยังไม่มากันครบก็ เรามาเล่าให้ฟังก่อนดีกว่า เฮ้ยนี่ ริง อันนี้คือเจลที่เราทำเองแหละแบรนด์นี้นะเราไปแบบไปกับนี่ไปกับพี่ทองอันนี้ก็เด็กนักเรียนญี่ปุ่นเหมือนกันตอนที่อยู่ญี่ปุ่นเราก็รู้สึกว่าไปนั่งร้านอิซากายะรู้สึกว่ามัน happy ได้เจอเพื่อนได้ hang out ใช่ไหม เราก็เลยมาเปิดอิซากายะ ที่เมืองไทยเราตั้งเป้าอย่างนี้ ก็เลยเลือกแบรนด์ที่เราคิดว่าดีที่สุดที่เราเคยไปกินมาก็คือร้านยามาจังอ่ะยามาจังคือยามาโมโตะซังหรือว่าเราเรียกว่าอะไรนะเทนโจไคโจใช่ไหม ไคโจเท่ากับท่านประธานก็คือถ้าเกิดเป็นบริษัทเราก็จะแบบไคโจก็อาจจะเป็นต้องเป็นคุณนนท์แล้วก็ชาโจก็จะเป็นเหมือนเป็น CEO แล้วพวกนี้ก็อาจจะเป็นเราคือ ไปติดต่อ ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับสายโทรศัพท์ไม่ยอมพูดโทรศัพท์ ไม่ยอมตอบเมล เป็นอยู่เงี้ยปีกว่าเราก็เลยให้คนญี่ปุ่นที่อยู่ในบริษัทเราเนี่ยอีเมลไปตอบละ บอกจะบินมาเมืองไทยพอดีแต่เป็นลูกน้องนะไม่ใช่เจ้านายนะบินมาก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยทำไมอยู่ถึงปะอยากเปิดยามาจังนู่นนี่นั่นเขาก็ตกใจว่าทำไมเราถึงรู้จักเมนูรู้จักสาขาพูดสาขาตรงไหนก็รู้จักหมดเพราะเราไปกินจริงเราชอบจริงคือการทำอะไร สักอย่างที่เราอยากจะทำเนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่เราแบบ ชอบ ด้วยก็ดีนะก็ติดต่อปุ๊บเขาบินมาเมืองไทยเขาเริ่มชอบเขาบอกเขาจะนัดให้เจอ ไคโจก็คือยามาจังที่ญี่ปุ่นเนี่ย ปรากฏว่าก็ไปเจอจริงๆเลยแหละกินข้าวสดิบดียังคุยกับทองเลยเฮียได้ทำแน่เลยว่ะสรุปเปล่า กินข้าวเสร็จบอกโอเค ไว้มากินใหม่นะ ไม่ได้ทำเราก็อ้าวเฮียอะไรวะเราก็นึกว่าได้แล้วนึกออกปะ เปล่าไม่มีอะไรได้ไหมง่ายเอ๊ะเดี๋ยวเราต้องพูดเป็นจำนวนเงินว่าเราจะซื้อเท่าไหร่นู่นนี่นั่นก็มีเกินๆไปเขาบอกไม่ใช่เรื่องเงินแต่มันเป็นเรื่อง passion ทำไมถึงอยากทำแรงบันดาลใจคืออะไรตอนนั้นคือติดต่อพร้อมกับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเยอะแล้วเราถือว่าเล็กสุดเราบริษัทเล็กสุดมีพนักงานไม่เยอะพนักงานเป็นหลักแบบไม่ถึงร้อยอะไรอย่างเงี้ยทางมันเองบ้านๆอะไรเงี้ยแกก็เลยแบบเช็คเราอยู่นานอะว่าว่าจะทำดีไม่ดีอะไรเงี้ยจน ผ่านมาสัก 3-4 ปีมั้งลืม 3-4 ปีจนคราวนี้เราบอกว่าตอนนี้ต้องมัดมือชกแล้วเหมือนไงรู้ป่ะจะจีบสาวอะก็เดินเข้าไปกอดแม่งเลยนึกออกป่ะ เวลาจะจีบสาวต้องก็กล้านะเว้ย กล้าได้อายอดนะเว้ยจีบสาวอ่ะก็ไปจีบเขาอีกทีบอกไม่ได้แล้วยามาโมโตะซังไคโจ้ไออยากทำมากเลยให้ทำไงดีให้กราบให้ไหว้ให้ทำไงดีเขาก็เลยบอกว่าโอเคกูเริ่มรำคาญมึงแล้วอาจจะรำคาญนะก็บอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวไปหาที่มาแล้วกันถ้าชอบตรงไหนก็ลองเสนอมาแล้วเขาจะบินมาดูเราก็เลยไปหาที่ได้ที่ซอย39สาขาแรกเขาก็บินมาดูเว้ยเขาก็เลยบอกว่าเอ้า ทำก็ทำวะแต่ว่าเซ็นแค่สาขาเดียวนะปกติเวลาซื้อแฟรนไชส์เมืองนอกเนี่ยมันจะมีแบบ เซ็นเป็น master คือได้ทุกสาขาได้ทั้งประเทศแต่เราเนี่ยได้แค่สาขาเดียวเท่านั้นคือสาขานี้เขาจะดูความตั้งใจเราดูความ performance ดูว่ารักแบรนด์แค่ไหนดูว่ารักษาคุณภาพได้แค่ไหนปรากฏว่าเราก็ทำได้ดีเราจะพามาดูตอนบ่ายแล้วตอนเย็นแล้วกันเดี๋ยวเราจะต้องไปประชุมที่หัวช้างเพราะโรงแรมเนี่ย น่าจะได้ผลกระทบค่อนข้างเยอะมากไม่น้อยไปกว่าร้านอาหาร โอเคไปเดี๋ยวเขากลับมาดูเนาะเดี๋ยวจะพากินไก่ด้วยตอนนี้เราก็มีเวลา เดี๋ยวจะไปประชุมที่หัวช้างโรงแรมนะเพราะว่าโรงแรมเนี่ยก็จะได้ผลกระทบแบบตรงๆเลยเพราะว่า ลูกค้าเป็นต่างชาติเนี่ย มันก็ไม่มีต่างชาติแล้วใช่ไหม แล้วก็กำลังทำตลาดคนไทยให้คนไทยมาพักมากินข้าวเนี่ยปรากฏว่า มันมี เรื่องโควิดติดเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องไปวางแผนไว้ก่อนว่าแบบ มันต้องแก้ยังไงบ้างต้องระวังอะไรบ้าง
The penthouse.
นี่เรามาถึงก่อนประชุมประมาณ5นาทีเรามีเวลาอยู่เดี๋ยวพูดนิดนึงแล้วกันคือที่โรงแรมนี้ เป็นโรงแรมที่อยู่กลางเมืองแล้วก็มีคนเข้ามาใช้เยอะโดยเฉพาะเหมือนแบบ จัดประชุมที่ห้องนี้ก็จะมีแล้วก็คนกินข้าวแล้วก็มันเป็นแบบไลน์บุฟเฟ่ด้วย น่าจะต้องเตรียมตัวบางอย่างถ้าเกิดว่า มีมาตรการอะไรบางอย่างที่แบบเพื่อความปลอดภัยนะคือตอนนี้ก็จะมีพวกถุงมืออะไรพวกนี้ที่จริงๆอันนี้ยังไม่ได้สั่งไปแต่ว่า น้องๆเขาก็ทำกันแล้ว
Second guess this music shit. I knew this shit was all I ever wanted, all I ever had. Born famous, now it's just time to convince the world. Ditch cats like drainage if they disrespect.
ผมบอกก่อนว่าตอนนี้เราไม่ใช่ไม่เคยผ่านมาเราเคยผ่านมาหมดแล้วมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรไปครั้งที่แล้วแล้วนะแต่ว่าเราก็ต้องมั่นใจแล้วก็ซื่อสัตย์กับลูกค้าว่าเราจะต้องแบบรักษาความสะอาดให้ดีแล้วก็เด็กๆก็รู้อยู่แล้วต้องทำยังไงบ้างไม่ไปไหนที่ชุมชนเยอะอะไรต้องรู้ตัวนะเราเคยผ่านมาหมดแล้ว ฉะนั้น แทบจะไม่ต้องถามว่าต้องทำยังไงบ้าง social distancing ทำไงบ้าง กดเจลแอลกอฮอล์ทำยังไงล้างมือยังไงใส่หน้ากากยังไงไม่ต้องพูดแล้วรู้หมดแล้วคือ ว่าไงมากูก็อยู่ได้อะก็ต้องอย่างนั้นอะนะก็ฝากทุกคนด้วย
Private jet like fuck it, Where the weed at in this light?
นี่ก็เมื่อกี้นั่งประชุมก็มี cancel มาบ้าง เช่นงานประชุมอะไรเงี้ยทีนี้สิ่งที่เราทำได้เมื่อกี้ที่บอกกับลูกน้องไปก็คือเราก็ต้องเตรียมรับมือแล้วก็ปรับแผนใหม่นึกย้อนกลับไปตอนช่วงที่เกิดโควิดแรกๆใช่ไหมตอนนั้นน่าจะยากกว่าคือตอนนั้นเราไม่รู้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก่อนแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นครั้งที่2ก็บอกกับทีมงานไปว่าตั้งสติดีๆแล้วก็ต้องมีมาตรการอย่างดีกับภายในองค์กรก่อนแล้วก็ให้แขกมั่นใจว่าเขามาใช้บริการเนี่ยมันดีมันสะอาดมันปลอดภัยยังไม่รู้เนาะว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะว่าเขายังไม่ได้สั่งมาว่าต้องทำยังไงบ้างคือ หน้าตาเด็กน้องๆเขาก็ดูเครียดๆกันอะเราก็เครียดไหมเหรอมันก็เหมือนว่าอีกละอะไรเงี้ยอารมณ์นั้นมากกว่าวะ คงไม่ได้แบบเครียดอะไรมากมาย ไป
Stopping, that's my word. I'm talking out in the islands. The shorties be wildin' the way up in Canada. They be
เราอยู่ที่โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งของเราเดี๋ยวจะมาตรวจว่าแบบเขามีจริงๆเขาทำแล้วแหละแต่ว่าเรามาดู recheck อีกรอบหนึ่ง
I gotta be, ain't no one hot as me. Don't even try to be. Promise I'm about to be worldwide.
เอาหน้ากากให้น้องหน่อยหน้ากาก พอดีน้องเขา เมื่อกี้เห็นว่าแบบเลี้ยวรถเข้ามา เราเลยเอาหน้ากากให้เขาเลยไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่านะคือลูกค้าจะได้มั่นใจด้วยว่ากินข้าวอยู่แล้วก็ปลอดภัยนะคนทำแล้วตัวเขาจะได้ปลอดภัยด้วย
They just spit that shit that make them all throw up they hands, and I spit that shit so sick it make them all throw up. Okay, wait, nah, hold up. I had to crawl before I fall. 6 feet tall, but I felt so small. Ain't had shit, so I wanted it all. Wanted it all. Yeah, and since my mama's name is Dawn, it's only right that her sun rises with the light. Let's get it on. I'm giving it all that I got.
ไป ที่ร้านเนี่ยเตรียมเปิดแล้ว เฮ้ยเราเดินไปดู ว่าน้องเขาใส่อยู่ปะวะ
World, I'm talking worldwide, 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 worldwide. On stage looking right in your
ไม่อยู่ ใส่แล้วมั้งใส่แล้วมั้ง
I hope you feel this shit. Top 10 flow when I steal this shit. When
คือ ลุงยามาโมโตะเขาบอกว่าก่อนเปิดร้านอ่ะส่วนใหญ่จะต้องแบบทำความสะอาดหน้าร้านให้สะอาดให้หมดเพราะว่าการเปิดร้านของสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความเชื่อว่า ถ้าหน้าบ้านเราสกปรกเนี่ยมันจะเป็นจุดที่แบบว่ากันไม่ให้ลูกค้าเข้าเป็นสิ่งสกปรก นี่ก็จะมีนโยบายที่แบบว่าต้องทำความสะอาดร้านตลอดเวลาโดยเฉพาะวันเปิดนะ แล้วก็ผู้ใหญ่ต้องทำด้วยไม่ใช่เฉพาะพนักงานนะบางทีผู้ใหญ่ต้องเริ่มทำซะก่อนด้วย แล้วก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมี cleaning day
First off, I give a fuck about all that.
ขออนุญาตถอดหน้ากากนะตอนนี้สิ่งที่อยากจะขอก็คือขอให้รักษาความ สะอาดของร่างกายให้มากที่สุดแล้วก็เราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าก่อนอันไหนไม่สะอาดอย่าใช้อันไหนไม่ดีคุณภาพไม่ได้ทิ้งอย่าออกใส่หน้ากากแบบนี้อย่าใส่ ใส่ต้องใส่แบบนี้สิ่งที่อยากจะบอกคือตอนนี้เราทำงานบริการถูกไหมแต่ว่าเราใส่หน้ากากการบริการต้องยิ้มตลอดเวลาต้องร่าเริงแต่เราใส่หน้ากาก ทำยังไงก็ได้ให้แม้กระทั่งใส่หน้ากากแต่ว่าลูกค้าเห็นว่าเรายิ้มเรายิ้มอยู่ผมเห็นยิ้มอยู่ยิ้มอยู่ทุกคนยิ้มอยู่คือตอนนี้ลูกค้าต้องการอะไรที่แบบเขามาแล้วเขารู้สึกว่าประทับใจอยากจะมากินอีกสบายใจว่าสะอาด แล้วรู้สึกว่าการบริการสดชื่นอันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการเหมือนเราไปร้านอื่นเนี่ยอยากได้ยังไงเราก็ทำให้มันเป็นแบบนั้นให้มากที่สุดแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนเคยผ่านมาหมดแล้วเราไม่ต้องไปกลัวไอ้ห่าเราก็ผ่านมาหมดแล้วแล้วก็ เราเนี่ยมีหน้าที่อย่างเดียวเลยนะ ทำงานให้ดีที่สุดแล้วอีกอันนึงย้ำสำคัญเลยนะ ทำงานไปคือไม่มีใครตกงานคือเราดูแลอย่างดีแต่ขออย่างเดียวว่าอย่าเกเรวันนี้ใครตื่นเต้นบ้าง ตื่นเต้นอะไรของมึงวะ ตื่นเต้นอะไรวะ คินโจทำไมอะเอาถ้าคินโจเอายกมือขึ้น เอา ยกมือขึ้น มันคงบอกรู้งี้กูไม่ตื่นเต้นดีกว่า เอาหนึ่งสองสามกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา เอาไงต่อกางแขนขึ้นแล้วลง พับแขนมือแต่ไหลกางแขนขึ้นแล้วลง ชูมือขึ้นหมุนไปรอบตัว เอาตื่นเต้นอีกไหม ไม่ละหายนะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยโตเซมาสากงครับ เฮ้ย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 ดังเอง มาไม่สองเนี่ยสอง สู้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  สามสี่สู้สู้นะสามสี่สู้ ร้านนี้ก็มีเนี่ยมีครัว ร้านนี้ มี ครัวค่อนข้างใหญ่สามารถสั่ง Delivery ได้เยอะ สั่งไก่กลับบ้านได้นะทำไม อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่แบบ นั่งหย่อนขา เดี๋ยวเราก็จะมาสาธิตการกินเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ไก่ เทบาซากิ
Confess my mind's a mess, living in a world of stress I digest. But I gotta keep grinding, 'cause every day success when I'm
ไปกินที่นาโกย่าแล้วก็แบบสงสัยว่าทำไมคนไทยชอบกิน คือรสชาติมันดีมากเพราะว่ามันเป็นรสชาติที่คนไทยชอบพริกไทยมีซอสเค็มๆหน่อยใช่ไหม แต่วิธีการของเขานี่คือสามารถกินแล้วแบบ เนื้อมันสามารถรูดออกมาได้หมดเลยเพราะว่าการทอดเนี่ยเขาต้องมีการทอด2รอบ3รอบแล้วค่อยโรยผงแล้วก็โรยซอสซึ่งผงกับโรยซอสเนี่ย ต้องเป็นวัตถุดิบที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะเท่านั้น หักตรงนี้เนาะ ป๊อก นี่นะ แล้วก็รูดเลย
Begin.
Yeah. All I think about is
อันนี้ก็จะเป็นเมย์นะน้องเมย์ทำหน้าที่เป็น graphic designer ก็ทำทุกอย่างเมย์มีแฟนยัง อ้าวตอบดีนะเว้ย ยังไม่มี
มีแล้วไม่ใช่หรอ
<laughs> มีแล้วไม่ใช่เลขาพี่พิงค์บอกมีแล้วก็เนี่ยเขาจะติดประมาณนี้แต่ว่าอันนี้คือเทนโจ้คนเลือกใช่ป่ะ ญี่ปุ่นคนเลือกเรามาติดให้มันดูสวย
I remember the time when I was living sublime.
ๆมีน้องๆที่เขาทำงานแล้วเขาก็แบบพี่เบียร์มีมาตรการมีวิธีในการรับมือกับโควิดระบาดอีกรอบทำยังไงใช่ไหมก็จริงๆไม่ได้มีอะไรเก่งกับใครชาวบ้านเขาหรอกก็รู้เท่าทุกคนก็คือตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะประกาศอะไรแต่ว่าอยากสิ่งที่อยากจะบอกคือเหมือนเราผ่านมาแล้วอะนี่ก็เพิ่งจะคุยกับพนักงานบอกว่าอย่าทำเหมือนว่าไม่เคยผ่านมารู้อยู่แล้วต้องปฏิบัติตัวยังไงครั้งนี้ง่ายกว่าครั้งก่อนเพราะว่าครั้งนี้เรามีประสบการณ์จากครั้งแรกแล้วใช่ไหมแต่ว่าโอเคมันยากตรงที่ว่ามันเหมือนกับเราเดินได้แล้วแล้วก็ลงทุนไปแล้วแล้วมันก็อยู่ดีๆก็เหมือนล้มอีกรอบเหมือนไม่ได้มี รายได้เข้ามาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยต้องสะดุดต้องมีค่าใช้จ่ายที่แบบต้องจ่ายพนักงานจ่ายค่าเช่าจ่ายค่าอะไรก็แล้วแต่ <coughs> บางคนไปกู้ธนาคารกู้แบงก์มาก็ลำบากใช่ไหมต้องจ่ายต้องผ่อนแบงก์ด้วยเนี่ยอันนี้ก็เห็นใจทุกคนคือหวังว่ามันอาจจะไม่มีอะไรแย่ก็ได้แต่ว่าเราก็เตรียมตัวไว้ก่อน stop แป๊บนึงหยุดแป๊บนึงเพื่อ save cash flow อันนี้สำคัญเพราะว่า cash flow คือแทบจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ของธุรกิจละนะอยากจะฝากว่าแบบคือเราต้องอยู่กับมันนะมันก็ต้องเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ระวังตัวให้มากๆเรื่องการป้องกันตัวเองใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือบ่อยๆอันนี้รู้ทุกคนอยู่แล้วซึ่งเรามองว่ามันคงไม่ได้หมดไปเร็วๆนี้อย่างเคยขายหน้าร้านก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาขายออนไลน์ซึ่งจริงๆออนไลน์ก็ดีนะมันก็ไม่ต้องมีค่าเช่าไม่ต้องมีอะไรใช่ไหมมันก็เป็นการปรับตัวที่แบบแจ๋วอยู่แล้วอะคือตอนนี้จะเห็นว่ามีคนเขาก็เริ่มมีพกกันนะในเพื่อนผมแม่งพบว่าเตรียมตัวขายทำน้ำพริกขายทำนู่นทำนี่ขายทำอะไรขายคือเขาก็ปรับตัวกันคือเราต้องมีการปรับตัวที่มันเพื่ออยู่รอด ในยุคนี้ให้ได้ยุคโควิดอะอะไรที่แบบดูปลอดภัยแล้วก็มั่นคงที่สุดในยุคนี้ก็คือคนที่มีงานทำอยู่งานกินเงินเดือนบริษัทเนี่ยอย่างแบบเป็นพนักงานออฟฟิศอะไรเงี้ยก็ต้องอย่าเพิ่งคิดขยับขยายเลยอะเราว่าทำงานไปถึงแม้มันจะแบบเจอปัญหาบ้างเช่นแบบผู้ร่วมงานไม่ดีเจ้านายไม่ดีอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างต้องอดทนนะแล้วก็อย่างคนที่สมมุติว่าตกงานแล้วโดนบริษัทเขาเรียก lay off ป่ะวะที่เขาไม่ไหวอะเราเข้าใจนะบางทีบางบริษัทไม่ไหว cash flow ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่เชื่ออย่างหนึ่งเว้ยว่าคนเรามันต้องมีเรื่องที่เราถนัดอะบางคนเก่งอะไรก็หาเรื่องที่ตัวเองถนัด ทำถ้าเราทำอะไรบ่อยๆก็คือสิ่งที่เราชอบทำบ่อยก็เริ่มเก่งทำเก่งเก่งเก่งขึ้นทำอีกทำอีกทำศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมมันก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในวันหนึ่งพอเราเป็นผู้เชี่ยวชาญ เราก็เริ่มจะเอาตรงเนี้ยความเชี่ยวชาญเนี่ยไปทำอะไรไปสอนกับคนอื่นได้แล้วก็เป็นสิ่งดีนะสมมตินะว่าพี่ไม่ได้มาทำบริษัทนี้นะเราก็เคยคิดนะว่าเราจะทำอะไรวะกูอาจจะเป็นนักบอลเว้ยเป้เพราะบ้าบอลมากเลยวะมันคือความฝันเราอะเราแบบเรารู้สึกว่าเราชอบเตะบอลมากเราแบบยืนกัน5คนกูว่ากูเก่งที่สุดอะไรเงี้ยหาอะไรที่ตัวเองเก่งที่ตัวเองชอบทำเดี๋ยวก็เจอวันหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากคือตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมเราต้องช่วยกันนอกจากดูแลตัวเองให้ดีแล้วเนี่ยก็มีเรื่องนั้นนะเราเนี่ยรู้สึกอึดอัดมากเลยที่แบบหน้ากากขาดอะ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เขาแบบเขาต้องไปรักษาโควิดเขาเป็นด่านหน้าที่ต้องมาเจอผู้ป่วยอะไรเงี้ยแล้วก็เห็น เยอะๆแบบประจำเลยตอนสมัยก่อนว่าหน้ากากขาดแคลนหน้ากากแพงเราก็แบบเห็นแล้วรู้สึกเห็นใจมากก็มีซื้อไปบริจาคค่อนข้างเยอะแต่ก็พอไปซื้อแล้วก็แบบแพงอ่ะคือเราก็มองว่าทำไมมันกลายเป็นการฉวยโอกาสของคนในยุคที่แบบมันต้องการการช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากอย่าฉวยโอกาสกันเยอะนะครับแล้วก็ช่วยกันเถอะนะอย่างเราอย่างผมเนี่ยก็ถ้ามีโอกาสเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็จะชวนเพื่อนๆไปแบบไปบริจาคของบ้างอะไรบ้างเราก็ไปบริจาคข้าวบ้างมื้อนึงก็ช่วยเขาเยอะแล้วอย่างที่เราไปบริจาคกันมียังจำได้เลย <coughs> พี่ลุงตุ๊กๆขับมาแล้วแบบเราก็บอกว่าเนี่ยแจกข้าวครับแจกลุงเขาก็รับแล้วเขาก็เหมือนแบบโหเขาขอบคุณมากนู่นนี่นั่นเขาบอกเขายังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเพราะว่าไม่มีผู้โดยสารก็มันก็เป็นการช่วยอันนึงที่เรารู้สึกว่าถ้าคนมีช่วยคนที่เขาลำบากเนี่ยในช่วงนี้มันก็เป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดแล้วแหละก็อยากจะฝากทุกคน ไม่ฉวยโอกาสนะเพราะว่าฉวยโอกาสตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรดีหรอกมันยิ่งทำให้ประเทศแย่แล้วก็เกิดความเครียดอ่ะไม่อยากเห็นเลยหน้ากากแพงๆอะไรเงี้ยคือขายได้อะแต่ว่าต้องดูราคานิดนึงนะ ตอนนี้เปิดแล้วเรียบร้อยก็ตอนนี้เวลา5 โมงนะ เปิด5 โมงก็ลูกค้าเข้าไป ประมาณ 70% ของร้านละ วันนี้ดีแหละเพราะว่า คนก็ยังมากินอยู่แล้วเพิ่งเปิดร้านใหม่แต่เราไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงเนาะก็ สู้ๆก็ ทำให้ดีที่สุดนะ ไม่มีอะไรจะฝากแล้วก็ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ การงานเจริญก้าวหน้าทุกคนนะ มาพอดีมี พี่บอยกับพี่พัดมาเยี่ยม อ่ะโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยพี่บอยพี่พัด
อันนี้เริ่มอีกรอบ
อันนี้พี่อะไรวะ นี่หน่อง
ชิซุกะ
ไม่ใช่หน่อง ชิสกะจัง
วันใหม่ค่ะ <laughs> วันใหม่
โดนไล่มาเป็นคิวที่18นั่งรอกินไก่
In the Memphis lit, but we ballin', kinda like spallin' and rollin'. On the road to riches, never stallin'. Got your girl up all.